ยุคนี้ไม่ว่าใครก็เป็นศิลปินได้ ขอแค่มีใจรักในเสียงเพลง และมี passion อันแรงกล้าที่พอจะก้าวขาออกจาก safe zone ซึ่งหนุ่มไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี พระเอกหน้าหล่อเสียงละมุนแห่งช่อง 7 HD ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอพาตัวเองก้าวออกจาก safe zone มาลองเปิดใจทำในสิ่งที่ชอบ กับการเดบิวต์เป็นศิลปินหน้าใหม่ พร้อมเปิดตัวซิงเกิลแรกรางวัลที่ 1แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ได้ทำตามความฝันในการเป็นศิลปิน หนุ่มไมค์ก็ใช้เวลาในการทำงานในวงการบันเทิงนานถึง 10 ปี ในการค่อยๆก้าวเดินทีละ step จากนักแสดงตัวเล็กๆ ขึ้นแทนเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของฝีมือ และความเป็นมืออาชีพในฐานะนักแสดง เส้นทางมายาของไมค์ ภัทรเดชเขาเริ่มสนใจในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 15 เขาจึงเริ่มต้นด้วยการประกวด Dutchie Boy and Girl ในปี 2006 โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และในปี 2011 ก็ได้เข้าร่วมประกวด Men Hell Guy Challenge ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้ใหญ่เห็นแววการเป็นนักแสดงของเขา แต่กว่าที่จะได้เข้ามาอยู่ในสังกัดช่อง 7 เขาต้อง casting ถึง 2 ครั้ง ใช้เวลากว่า 7 เดือนกับการที่จะได้แสดงละครเรื่องแรกครับ เลือดเจ้าพระยา ถือเป็นละครแจ้งเกิดของไมค์ก่อนที่เขาจะได้มารับบทนำเต็มตัวในละครก่อนข่าวเรื่องแม่ค้า ซึ่งไมค์ออกสตาร์ทได้ดีในฐานะพระเอกละคร ในเรื่องนี้เขาทำเรตติ้งได้สูงถึง 21.6 ส่งผลให้เขาก้าวขึ้นสู่พระเอกหลังข่าวอย่างรวดเร็ว ในละครเรื่องคมพยาบาท ซึ่งเป็นละครที่พิสูจน์ฝีมือการเป็นพระเอกของเขาอย่างมาก เพราะในฐานะพระเอกใหม่ เขาได้รับทั้งแรงกดดันคำด่า จนเกือบจะท้อแต่เขาก็ผ่านมาได้ และกลายเป็นพระเอกดาวรุ่งที่ทุกคนต้องจับตามอง ผลงานของไมค์ ภัทรเดชในตลอดระยะเวลา 10 ปี ที่เขาเป็นนักแสดง เขาได้รับโอกาสโชว์ฝีมือในละครฟอร์มยักษ์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยายกัลยา รอยรักแรงแค้น อาติตา โนรา บัลลังก์หงส์ ในห้อยทมิน เล่รักบุษบา ละครชุดสุภาพบุรุษจอมโจร และคู่แค้นแสนรักซึ่งผลงานที่สร้างชื่อและทำให้เขาได้รับการยอมรับมากที่สุดคือเรื่องนายฮ้อยทมิฬละครรีเมคในตำนานที่เขาแสดงออกมาได้มีเสน่ห์มากที่สุดเปรียบเทียบกับต้นฉบับเดิมได้ไม่มีที่ติ และอีกหนึ่งบทบาทที่ส่งผลให้เขาได้รับกระแสชื่นชมมากที่สุดก็คือละครชุดสุภาพบุรุษจอมโจรประกอบด้วยเรื่องดวงใจขบถและมัสุรสโลกัน ซึ่งเขารับบทพระเอกฝาแฝด2 character จากทั้งสองเรื่องนี้ประกบคู่สองนางเอก นาวทิสานาถและมุกดานรินทร์รัก โดยเคมีของเขาและสองนางเอกนั้นถือว่าดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับสาวมุกดาที่กระแสคู่จิ้นไม้มุกดามาแรงแซงทุกคู่ ซึ่งเขาก็ได้สานต่อเคมีความจิ้นกับสาวมุกดาในละครสุดแค้นแสนรัก และเพตรานฤมิตซึ่งทั้งคู่ก็ยังสามารถโกยเรตติ้งและกระแสได้ถล่มทลายเช่นเดิมครับในเรื่องของฝีมือการแสดงเรียกได้ว่าไร้ข้อกังขาและถือเป็นพระเอกที่เดินไปไหนก็มีคนรู้จักติดลมบนชนิดที่ว่าใครเอาเขาไม่ลง ซึ่งเมื่ออาชีพนักแสดงอยู่ตัวผ่านการแสดงมาแล้วหลายบทบาท ไมค์ก็เริ่มมองหา passion ใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มไฟของเขา ซึ่งก็ทำให้เขาเลือกที่จะเป็นศิลปินนั่นเองครับ เพลงรางวัลที่ 1 ถือเป็นซิงเกิลแรกในการเปิดตัวไมค์ในฐานะศิลปิน ภายใต้โซเมซาวในสังกัดเทโรมิวสิกเป็นเพลงแนว Pop Easy Listening ฟังง่ายสบายหู เมื่อบวกกับเสียงทุ้มนุ่มที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และเนื้อหาเพลงที่เปรียบเทียบกับการเจอใครสักคนก็อาจจะไม่ perfect แต่เป็นคนที่เข้ากับเราได้ดีที่สุด การที่เราได้เจอใครสักคนก็เท่ากับการโชคดีเหมือนถูกรางวัลที่ 1 ก็ยิ่งส่งให้เพลงนี้ทั้งเพราะทั้งโรแมนติก ทั้งหวานขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าใครได้ฟังก็พร้อมที่จะใจละลาย การแสดงระดับเทพ ร้องเพลงก็ระมุนชวนฟังสุดๆ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงคุณภาพที่ต้องยกนิ้วให้ และเชื่อว่าแฟนๆของหนุ่มไมค์ ภัทรเดชก็พร้อมจะ support เขาในเส้นทางศิลปินนี้ด้วยเช่นกันครับ